สวัสดีค่ะ วันนี้กงก็พามาดูพ่อครัวแขก ทอดหมูก้อนทอดนะคะ หมูก้อนทอดเขาก็จะเอาหมูกับเนื้อมาผสมกัน แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเข้าไปค่ะ แล้วก็มาทอด หมูก้อนทอดก็เป็นอาหารโปรดของคนสวีเดนชนิดหนึ่งนะคะ หมูก้อนทอดที่ประเทศสวีเดนเขาก็เรียก pannbiff ค่ะ แต่ชื่อหมูก้อนทอดนี้กงก็ตั้งเอาเองค่ะ จริงๆมันก็เป็นหมูผสมเนื้อค่ะ ก็คนสวีเดนเขานิยมกิน ผสมกันค่ะ เขาจะไม่ใช้แต่หมูหรือแต่เนื้อส่วนมากเขาจะผสมกันค่ะ วันนี้พ่อครัวใหญ่ก็ป่วยตามเคยค่ะ
Ja.
ส่วนหัวหน้าใหญ่
Nej.
ก็ไปช่วยอีกสาขาหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาเปิดใหม่ เขาก็เลยให้ไปช่วยตอนที่เขาเปิดใหม่ค่ะ เพราะว่าคนต้องมาเยอะค่ะ แล้วยายกงก็
Nej.
ยังไม่ได้หยุดงานเลยนะคะ จะสองอาทิตย์แล้วค่ะ แต่ถ้ายายกงจะไปไหนอ่ะ เหมือนกับไปซื้อของหรือไปทะเลหรือไปอะไร ยายกงก็จะต้องไปตอนเช้าหรือไม่ก็ตอนเย็นค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีเวลาไปไหนตอนกลางวันเลยค่ะ ว่าจะไปตักกุ้ง ก็ยังไม่ได้ไปค่ะ แต่ถ้าไปเก็บหอยไปอะไรไปได้ค่ะ แต่ถ้าตักกุ้งตักเสร็จเราต้องมาเลือกกุ้งเลือกอะไรเนาะ ยายกงก็เลย ยังไม่ได้ไป ต้องหาเวลาไปค่ะ ทำงานเกือบจะสองอาทิตย์แล้วค่ะ ยังไม่ได้หยุดเลยค่ะ จริงๆเขาก็ไม่ให้ทำงานสองอาทิตย์ติดกันนะคะ เพราะว่าเขากลัวเราป่วยค่ะ อย่างน้อยต้องได้หยุดอาทิตย์ละสองวันค่ะ แต่อันนี้มันเหตุฉุกเฉินเนาะ พ่อครัวก็ป่วย หัวหน้าก็ต้องไปช่วยสาขาอื่น ยายกงก็เลยต้องมาค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้ก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่สุกนะคะ ข้างในยังเป็นเลือดอยู่ค่ะ จะต้องเอาไปใส่ตู้อบอีกสักพักค่ะ ก่อนที่จะเอาไปเสิร์ฟนะคะ แล้วก็จะมีผักไปด้วยค่ะ ผักใส่ก่อนที่เราจะเอาไปวางที่บุฟเฟ่ต์ค่ะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ มากินด้วยกันค่ะ เรียกว่ายืนดูเขาทอดอ่ะ ก็กลืนน้ำลายเลยค่ะ ก็กลิ่นมันหอมค่ะ ยายก๋งก็จะไปกินข้าวค่ะ ก็จะกินกับหมูก้อนนี่แหละค่ะ เพราะว่าของเคยกินเนาะ พอได้กลิ่นแล้วก็หอมหอมค่ะ ขอขอบคุณทุกๆบ้านนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันตลอดมาค่ะ ขอให้อยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ